Spooney KeyStore จำหน่ายคีย์ออริจิ้นและสตีม ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่าง ๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเอาไปสามสองหนึ่งเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม
อ้าว
ARK อีกแล้ว ARK part ที่เท่าไหร่พี่บ๊อบ
part part ที่เท่าไหร่อ่ะ
ของของพี่ไม่รู้แต่ของ
<laughs>
แต่ของผม part ที่ part ที่ห้า part ที่หกนะครับอยู่กับ
น่าน่าจะสาม
ARK part ที่หกนะครับผมนะฮะ
อืม
โอเค วันนี้ครับเราจะบินบอกแล้วไปจับ
บิน บิน
ไอ้พี่ควรตีทุก part เลย เป็นกบเลยพี่
<laughs> โอ้
ปาปาปาเราจะไปจับตัวนะที่เหมือนนกอินทรีนะครับ
อ่า
โอเค มาแล้วพี่
มา
เราจะขี่สีชมพูไปนะครับพิงพิง
ทิ้งอะไร
พี่อ๊อฟนำเลยภูเขาไหน
โอ้โห
นกตัวนี้นะครับ
นู่นนู่นป่ะ อ้าว เอ้ย กดผิด
ลงลงไปลงไปครับ
เอ้ย กดผิด
จะบอกเลยครับนกตัวนี้นะครับ ข้อเสียมีเยอะครับ น้ำหนักเรากับน้ำหนักเขาเราต้องบวกเท่ากัน น้ำหนักเขาเยอะเขาก็ไม่สามารถบินได้นะครับอ่าสมมติตัวเขาเบาไม่มีอะไรเลยแล้วน้ำหนักตัวเราหนักไงครับเราก็จะบินไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ
อ่า ใช่
เกมนี้ฟิสิกส์สูงมากนะครับ
ไป เดี๋ยวนะบินขึ้นดูข้างบนไป
ไป
กดชิปนี่เร่งความเร็วนะ
ครับพี่
เออ ไปไปเขาหน้านั่นป่ะ นั่นอ่ะ สีสีนั่นอ่ะที่มันมีไอ้สี
โอเค
เขียวๆอ่ะ ใกล้ดี
คล้ายมันเหมือนครั้งที่แล้วที่มันเราจะเราจะไปเหมือนกันนะ
เอาเหรอ
จริงๆตาแบบเราเราเดินนะพี่
อ๋อ โอ้โห เดินนี่แม่งต้องฝ่าดงพญางูเนี่ย
ใช่
ลำบากแน่นอน
รู้สึกว่าบินแม่งแหลกกว่ากว่าเดินนะ ว่าปะ
เออ ระวังเรื่อง stamina ด้วยนะ ถ้ามันหมดนี่มันคือมันหล่นเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหพี่พี่เตือนทันมันต้องบินได้ช้า
อืม เนี่ยพอเหลือครึ่งนึงแล้วก็ต้องลงเข้าไปลงล่าง
หล่นไม่ว่า
ลงล่างกดกด
พักเหรอ
spacebar พักให้มันใช่
โอ้โหยากเหมือนกันนะ โอเคเสี่ยงไหม
เนี่ยพอเต็มแล้วก็บินต่อ อะไรอย่างนี้
โอเคพักลูกพ่อ คือตัวที่เราไปจับนี่คือดีใช่ไหมพี่ ตัวที่เราไปจับอ่ะ
โอ้ย ดีกว่านี้ดีบินบินนานกว่านี้แล้วก็ขนของได้เยอะด้วย
โอเค
ไอ้นี่มันบินไอ้นี่มันมีดีอย่างเดียวบินเร็วนอกนั้น
บินเร็ว
นอกนั้นก็
ตอนนั้นห่วยแตก
สู้เออสู้อินซีไม่ได้เลย
โอเค ป่ะเฮ้ยรู้สึกว่าไอ้เขียวนี่คืออะไรพี่ drop ของ drop ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่สีเขียวของ drop
ลงไปเอากัน
แต่ไอ้นี่ประมาณอัน เอ่ออันสีขาวห่วยสุดสีนี้จะขึ้นรองลงมาแล้วก็มาสีอะไรวะ น้ำเงิน รู้สึกสีแดงอาจจะดีสุดอ่ะลงไปแล้วเหรอ
ได้ล่มได้ล่มพี่ได้ล่ม
โอ้ได้ล่ม
เอ้ายังไม่ทันเอาของเลย
อ้าวหายมันหมดเวลาดิ เวลา
เอ้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วของแล้วเมื่อกี้ของดีนะ ของดีไงแล้วพี่ลูกดอกยาสลบ
โอ้โหเท่าไหร่เหอะ
สี่สี่โบนัสอ่ะ
โอ้โห เฟล
หรือเปล่าวะไม่รู้มองไม่ทัน
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
โอ้แสงอาทิตย์มันจ้า
บินบิน บินต่อบินต่อ
เพิ่มพี่หน่อยวะ
นี่อยู่ข้างบนเนี่ย
โอเคป่ะ แม่งชุดเราสีแดงแล้วแบบนกสีชมพูไม่เข้าพวกเราเลยพี่ไม่ไม่ใช่สีของเราอ่ะ
เออไปไป
สีไม่เข้าพี่เป้
ไอตัวนี้นี่กด C แล้วมันจะควงสว่านไปข้างหน้านะแต่ว่าระวังแม่ง stamina นี่หายหวบเลย
โหเยอะว่ะ
ลดเยอะลดเยอะ แถวภูเขานี่ระวังกีก้าด้วยนะตัวแม่งอย่างใหญ่กัดทีเดียวตายเลย
อีกที อีกทีหนึ่งนี่ดับแล้วพี่ ล่วงแล้วอีกทีหนึ่งผมล่วงแล้ว
ฮะ อ่ะลงลงก่อนก็ได้
ไม่มันลงไม่ต้องลงหรอกปลาเยอะว่ะพี่ไม่ต้องลงหรอกบินมาเลยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ระวังมันหล่นลงไป มันจะลงอะ
จะบอกว่า คนคอมเมนต์เรื่องพูด ARK เยอะมากนะครับ นะฮะขอบคุณมากๆที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะเรารู้สึกว่ามันจะล่วงเอาพี่ผมว่าลงหรือว่าเพื่อความปลอดภัย
ลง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 
แต่ลงไม่อันตรายนะจริงๆ
ลง ดูดีๆอะลงไปเจอทีเล็กนี่อร่อยเลยนะ มีปะวะ เฮ้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอ เจอเจอจะเรียกว่าเจอไอ้พวกนี้พี่
ไม่มีไม่มี
ถ้าอยู่ให้ให้ให้อยู่นี่ครับบนบนบนหินบนหิน
เอาเอาตกตก ใช่ใช่จะได้ขึ้นนี้
เจอลิงว่ะ กับแมงป่อง
แมงป่องโอ้ เห็นแล้ว
โอเคเสร็จแล้วพี่บิน
มา
ปะคือ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แน่นอนว่านกพวกนี้อยู่อยู่นกอินทรีอยู่บนภูเขาแน่นอน
ใช่ อ่ะมันบินเร็วจังวะ
ใครมีช้างด้วยวะ
ระวังเอ้ยมีแมมมอสด้วย
เออเดี๋ยวค่อยมาจับไว้ข้างเขาหน้าเขาหน้า
ไอตัวเนี้ยเอาไว้ทำบ้านได้ดีเลยเพราะว่ามันขนไม้ได้เยอะ
โอ้โหสุดยอด
เป็นแบบ แมมมอส service ได้เลย
เราต้องขึ้นที่สูงสูงสุดเลยพี่
ใช่ใช่ใช่มันจะอยู่แถวบนๆหน่อย
อุ้ยเสือว่ะ อุ้ยเสือโดดเสือโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือเสือ
อันตรายว่ะภูเขาพวกนี้
ระวังด้วย
พักก่อนไหมโอเค
เนี่ยเห็นเห็นเลขป่ะเนี่ยหน้าโบ๊ทเลยเนี่ย เนี่ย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 
โอ้สุดยอด
เนี่ยเงาเงาเนี่ย
เออ เฮ้ยพี่เจอแล้วข้างบนยังไงพี่พี่วะ
เออเออนั่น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 ตัวนั้นตัวนั้นแหละ
เอามาบิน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 
แต่เราต้องยิงคนนึงอ่ะโอ้ยแต่ถ้ามันตกเขานี่
พี่อ๊อฟผมว่าพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟผมยิงก่อนพี่อ๊อฟ
นะ
เอาขึ้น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 เอาผมพี่อ๊อฟลากผมขึ้นไปข้างบนผมยิงเอง
อ๋อ
โอเค เฮ้ยยิงได้ดีกว่า
ยิงได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่อ๊อฟปะ
ต้องให้ บินคนหนึ่งแล้วก็ยิงคนหนึ่งอ่ะ
พี่อ๊อฟปะพี่อ๊อฟปะ พี่อ๊อฟลากผมเลยเดี๋ยวผมยิงเอง
เอาเอาติดติดติด
โอเคเอาตัวเวลสูงไป แม่เอาวิวไม่ต่างกันเลยเฮีย แล้วพี่เราจะขนเหล็กกลับโอ้ ไปเลย
มันไปไหนละโอ้โหหนักมาก หนักเกิน
หนักเหรอ
หนักเนี่ยมันบินไม่ไปเลย
ลูกธนูเยอะเกินนะพี่เอาลงก่อนลงก่อน เอาลูกธนูฝากไว้ก่อน เราลูกธนูมีเยอะเกินอ่ะ
เออฝากไว้ตัวนั้น
มาตั้งสองร้อยกระดอก โอเค พอแล้วพี่
ร้อย ร้อยนึงก็น่าจะพอละ
พอแล้วล่ะครับ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนละ
อ๋อมีแต่พวกไอ้นี่โอเค โอเคเก้าสิบดอกยกเอาเลย ไปแล้วพี่หายเจอ
เอะเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้นี่มันไปไหนแล้ววะ
แล้วพี่หลังหลังเขาเหมือนมันลงบ้างมันลงบ้างไปดูข้างหลังหันหลังหันหลังก็ได้ มันมีตรงโขดหินนะ
เจอไหม
ไม่เจอว่ะ
เจอก็ยิงเลยนะ
เฮ้ยหายไปไหนวะอุตส่าห์เจอแล้ว
เออ เออเมื่อกี้หายไปไหน อะไรวะนั่นอ่ะ
เร็วมากเลยนะ
ไม่ใช่ เออเมื่อกี้เรา
บินในทั่วบินในทั่วพี่ เราพลาดสายตาไปได้ไงวะโอ้โหขี้
ลอย
ขี้
ลอยผ่านหัวไปเลย
ขี้วิวสวยว่ะ
ไม่กล้ากดชิป
เฮ้ยหายหายไปไหนวะ
เดี๋ยวแม่งหมดเร็ว เออมันหายไปไหนวะ
ก็บินบินสูงเลย สูงมากก็ไม่ดีนะพี่ เราอยู่แถวนี้ลงก่อนได้พี่ลงก่อน โอเคเอาผมลงก่อนเอาผมลงก่อน เดี๋ยวตกข่าวพี่ลงดีๆนะ โอเคพี่ก็บินบินหาก่อน โอ้โหทิ้งกันอย่างนี้เลยหูหนาวอ่ะ
อ่า หนาวหนาว หาคนนี้มันอยู่ไหนวะ มันน่าจะเกาะมันน่าจะลงพื้นแล้วก็แบบเดินหรือเปล่า เราเลยไม่เห็นน่ะ
แล้วก็ แล้วเราก็ลงมือกันวะ
มันมันอาจจะลงเราแถวเขาอะ
ไปไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้ว
ไหนวะ
ตีนเขาตีนเขา ไล่ไล่กินอยู่สองตัวสามตัว โอ้ยผมเอาแล้วพี่
โอ้มันสู้กับแมงป่องอยู่นี่
สามตัวเลยว่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงนี่ไง เนี่ยตรงนี้หนึ่งตัวสู้กับแมงป่อง
โอเคอยู่เฉยๆนะ
โอ้โหกระตุกกระตุกครับโหลดโหลด
โอเคเอาตาย
อ้าวตายเฉย
โอ้ แมงป่องมันโอ้พี่เราหนาวอ่ะ
หนาวหนาวเออน้ำแข็งเกาะเลย
เอาเอา เอาอุ้ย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 ขึ้น้
เฮ ยนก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 
นกนกนกมานี่ก่อนพี่ผมขึ้นไม่ได้ว่ะ พี่อ๊อฟผมขึ้นไม่ได้
กลับเออเออเออ
โอเคขึ้นแล้ว
เฮ้ยทำไมนกมันไม่มาวะ
พี่อ๊อฟผมเจอนกยักษ์ว่ะ
อ้าว
พี่อ๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานกยักษ์เลยไหม
ไหนนก
นั่นน่ะ นกยักษ์
แล้วโบ๊ทอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยพี่อยู่นี่อยู่นี่เนี่ยพี่อ๊อฟเร็วนกยักษ์พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟนกยักษ์
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเอานกยักษ์เลยแล้วกัน
โอ้เอานกยักษ์เลยเหรอ
พี่อ๊อฟมาพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟ มาลากผมไปเร็วๆ ผ่านนี้ไม่ได้อินเซียนกยักษ์เลย เจอของดีเอานกยักษ์เลยมาพี่อ๊อฟมา
โอเคโอเค
ไปลุย เดี๋ยวพี่ผมหนาวแล้ว
เอ้ยมัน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 ไปไม่ได้ว่ะมันหนัก
หนักอีกแล้วเหรอแบกไงวะ
เออเนี่ย ไม่รู้อ่ะ
พี่เอาผิดตัวแล้วพี่เอาตัวตัวตัวบนดิ
อ๋อ โอเคโอเคงั้นปล่อยลงก่อนนะ
เร็วๆก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะจะไป สองตัวเลยว่ะเฮ้ยมัน มันดวงนี่หว่าวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยตก
พี่ล็อกวันนี้มันดวงนี่หว่า
อ้าวแล้วตัวไหนวะเนี่ย
ดูของเนี่ย เดี๋ยวพี่เอาหนูจะจะพัดสายตาไว้
นี่ตัวไหนเนี่ย
เราจะมีสองตัวนะ
อ๋อโอเคเจอตัวแล้วนี่ไง
โอเคแล้ว พี่อยู่นี่
ฉีกไม่ไป
ไปก่อนมืด ก่อนมืดเอาเร็ว
นกนกนกนู่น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 
มันจะโดนขาพี่อ่ะโดนขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยเอ้าเฮ้ย
รับ
เฮ้ย
รับพี่
หลับชิบหาย
พี่ เออ
เออ
โอ้ยบ้าเลย
แม่ง double kill
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ลับชิบหาย แม่ง double kill
พี่เลี้ยงนกกลับมาได้เหรอ
ชิบหาย
โอ้ล้มเหลวครับ เดี๋ยวผมก็เอง โอ
ตัดเลยไหม้
เออ
ตัดเลยไหมเนี่ย
โอเคไปก่อนพี่ เอาละครับตอนนี้เราก็กลับบ้านอะไรกันเรียบร้อย ทำไมนกมันต้องแบบมีขวางด้วยวะ มันเลยทำให้เรายิงลำบากรอบนี้ครับเฮ้ยนกอยู่ข้างล่างหนึ่งตัวพี่อ๊อฟ
เฮ้ยข้างล่างเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นนั่นนั่น
เออ เราเราอยู่บนพี่อยู่บนเราอยู่บนเราอยู่บน
ยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง
ยิงเดียวก็ล่วง โอเค
เฮ้ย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 
หนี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  หนีมาพี่ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงล่วงแล้ว
ล่วงแล้วเหรอ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอ้ทำไมมันง่ายจังวะ
แต่ว่ามันบาดเจ็บอยู่เลย
โอ้โหแดงเถือกใช่ใช่ใช่แดงเถือกเลย
ใช่ปะ แต่มันบาดเจ็บอยู่โอ้ดูเลือดดิพี่จะหมดแล้วว่าเลือดมันอ่ะ
ไหน โอ้อย่าไปกดโดนต่อยนะเนี่ยตายเลยนะ
โอเคครับผมมีเนี่ยมา เนื้อเนื้อมีเนื้อเนื้อเนื้อตัวเราอะ
นี่ไงเนื้อในนกนี่ก็ได้เนี่ย
เออเอามามา
อืมโอ้ยาสลบก็อยู่ในนี้ด้วยโอเคเลย
ครบใช่ไหมครบแล้วใช่ไหม
แต่มีอยู่หน่อยเดียวเองวะ
พี่เอาอันนี้ผมมีสามอันเมาเลยนกเลย ผมมีสามอัน สุดท้ายแล้วได้นกนี้กลับบ้านครับแต่ไม่ได้นกยักษ์เสียดายเนาะ
เอออ่ะแล้วขวางทำไมเนี่ย
เราเสียดายที่เราไม่ได้นกยักษ์แต่ได้นกนี้ยังดีอย่างไรก็มีผลเหล็กอ่ะ
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็จะตายนะครับโอ้โหแบบ เหลือสีชมพูแค่ตัวเดียวอ่ะพระเจ้า
อืม ที่เหลือหายหมดเลย
เดี๋ยวผมสำรวจให้ เฮ้ยเจอสีเจอสีขาวอ่ะพี่เฮ้ย เจอตัวบินสีขาวพี่
อ้าว
ออร่ามันเยอะมาก
อื้อหือออน
เหมือนเป็นนกเผือกอ่ะ
เฮ้ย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  raptor ไอ้เชี่ย
ทำไม เฮ้ยพี่บ๊อบ
โอ้โหเล็บ ชิบหาย มึงมาทำไมเนี่ยโอ๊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 ย
จับเตอร์จับเตอร์
แล้ว
จับ
จะอ้าว
นกอะพี่บ๊อบ
โอ้โห ฮะ
นกอะ
ตาย raptor แม่งมาถึงเออเนี่ย
นกตายอ่ะ โอ้
นั่นไง ทำไมมัน
แล้วเตอร์ข้างบนอีกแล้ว
โอ้มันเยอะจังวะ raptor เนี่ย
พี่ว่าเมื่อกี้ผมเจอนกเผือกว่ะเนี่ยพี่ว่านกเผือก
ไหนนกเผือก
นี่ไง สีขาว
อ๋อ
เอาหัว
เฮ้ยเฮ้ย raptor raptor
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ แม่งตามไม่เลิกเว้ยเฮ้ย
อย่ายิงนะพี่อย่ายิงนะ
เออเออเออ ยิงเนี่ยเดี๋ยวหลับกันอีก
คุณสำรวจก่อนมีมีแมงป่องวะ
เฮ้ย นี่ไงอาเกนทวิสสองตัวเลย
ใช่แต่ตรงนี้มีแมงป่อง
มี มีแมงป่องด้วย
มีแรปเตอร์มีเสือ
โอ้โหบานเลย มันเยอะจังวะ
พี่ผมผมว่าแล้ว
ดูส ดู stamina ด้วยนะ
จะล่วงก็จะล่วงฮะ เอาตรงนี้พี่บ๊อบ
โอ้โอ้ติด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 
พี่เอาตรงนี้แหละ
ยิงเลยเปล่า
เอาเลย
อ่ามันมันไปงัดกันอยู่อะ มันไปงัดอะไรกันอยู่นะโอ้โหมีเสือด้วย
พี่บ๊อบเสือเสือ
เสือเสือเหรอยิงมึงก่อนเลยแล้วกัน อืม
หลับไหมโอ้หลับต่อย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 ซ้ำต่อยซ้ำ
ต่อย
หลับดังเลยพี่หลับดังเลยไม่เลยแมงป่องแมงป่อง
ต่อย
ยิงแมงหลับให้หมดอ่ะ โอเคหลับหมดแล้วสะดวกแล้วพี่ ลุ้นว่าตัวไหนตายยิงมาสองตัว อะไรก็เอา
อ่ะแล้ว แล้วแมงแมงป่องนี่ฆ่าแม่งเลยปะเนี่ย
ข้าวเหรอพี่
เอา
อะไรอ่ะ
โดนใครวะ
โดนพี่เหรอ
อ้าวอาเกนทวิตหลับหลับแล้วหลับแล้ว
หลับหลับหลับเฮ้ยระวังมันจิกพี่
เหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหวัดดีครับ โอ้โอ้อย่าตีอย่าอย่าตีผมอ้าวตาย
ตายเลย <laughs> โอเคครับอย่างน้อยได้ตัวหนึ่ง
เออเออ
และยา
ยาอยู่ใน
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
อยู่ในนกสีชมพู
ยังมีอยู่ตัวนี้ยังมีอยู่โหดีนะไม่เอาไปหมด
อือหือ อือหือ
ยกป่ะ เนื้อยกป่ะเอาเนื้อเอาเนื้ออาหารเราไปแล้วกัน
เราแล้วเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เอาไอ้ไอ้ขุดมาเลยวะ
ดีมากพี่
อืม
ยิงยิงคอยาวอ่ะ จะเอาคอยาวมากิน มาสิหนู ขึ้นได้ขึ้นมาสิ ขึ้นได้ก็ขึ้นมา มาได้มาได้ มาให้ได้ มาให้ได้ โอเคจะหลับไหม จะหลับไหม ขอย้ายใช้หลายดอกพี่ผมว่า
ใช่ใช่
อืม แถวนี้แม่งเถื่อนวะ ขอยาวหลับเถอะเปิดลูกกระสุน โอ้ยิงติด โอเค นี่เลยล้มสัตว์ตัวเดียวเปลืองกระสุนขนาดนี้เลยเหรอ อ่า โอเคหลับแล้ว
เออ
มานี่เร็วขึ้นไปเอาไม่ได้ ลงแม่งก็ได้วะ
โอ้โหแม่ง ยาวมาก
อะไรพี่
หางมันอ่ะ
ขอยาวเหรอ
อืม
กินเลยพี่กินเลยเอาเร็ว
ตีเหรอ
กินกินเลย เราไม่จับมันเราจะกิน
อ้าวกดผิด
ขอยาวใกล้ตายแล้วครับ
อ้าวไปตีโดนนกเหรอวะ
โอเคตายแล้ว โอเคสัตว์ที่แข็งแกร่งอยู่ได้รอดอยู่รอดเท่านั้น นี่นี่ นี่ แม่งหนักเดี๋ยวบิน
เอาไป ตีโดนนกเมื่อกี้
แม่งหนักเดี๋ยวบินไม่ได้อีก
ใช่หนักเดี๋ยวบินไม่ได้อีก แต่ไอ้นกเนี่ยบินได้ไอ้หนัก มัน
เอาของไปฝากไว้ที่มันก็ได้
โอ้ น้ำหนักมันต้องสามร้อยห้าสิบนะถ้าเต็มนี่มัน ใส่ไปที่มันเลย
เราจะได้บินกลับกันแล้วนะครับนะ เนื้อน่องอย่างเยอะอะพี่
อืม
โอเค สุดท้ายเราก็ได้ตัวนี้มาแล้วไว้ขนเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะมาขนเหล็กที่นี่กัน
ต้องเอาเพิ่มอีกตัวแล้วมั้ง จะได้ขนได้เยอะ
ใช่เฮ้ยเราจะมาล่านกยักษ์แล้วครั้งหน้า โอเคเอาไป
อืม
ถือว่าประสบความสำเร็จนะมาอาจจะตายหลายรอบแล้วแต่เสียเวลาหลายชั่วโมงเลย แต่ผมว่าก็ว่าคุ้มนะ ที่เราตาย
ก็ยังก็ยังดีที่ได้กลับไปตัวนึง
ป่าโอเคกลับบ้านกันพี่อ๊อฟ
แบกไปเลยแบกไปเลย จิกไม่โดนอ่ะ จิกไม่โดน นี่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่เฉยอยู่เฉย
กว้าง
บาย
เออ
กลับบ้านเรากัน
นกก็ตามมานะ
จำไม่ง่ายครับบ้านพวกเราจำไม่ง่ายไงพี่บ๊อบจำได้แท่นนั่นน่ะเฮ้ยนกยักษ์วะพี่บ๊อบ
โอ้โห
เอาเลยไหมพี่บ๊อบยิงให้โดนนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ถ้าถ้าเรายิงตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลับมันอีก เอาไว้เราไปขี่ไออินซีเราก็ยิงมัน
เอออีซียิงง่ายกว่า
จะง่ายกว่า อืม
เราก็บินดูไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดู stamina ด้วย
อยู่อยู่อยู่เฮ้ย
ระวังนะ
โหสุดยอดว่ะมันสวยงามมากครับพี่
มันมันมันลดเกินครึ่งนึงแล้วนะ
พี่บ๊อบไปขี่หลังเนี่ย
ขี่ได้ที่ไหนแล้วเดี๋ยวก็หล่น
พี่บ๊อบ ลองลองไปขี่หลังมาดูพี่ลองลองลอง ลองไหม
มันได้ไม่ได้เคยลองแล้ว
โอ้โหใหญ่ว่ะ เฮ้ยเรารอมันจอดเลยพี่ ตามไปเรื่อย คิวคิวมันจะลงจอดปะ
ตัวนี้ไม่เคยลงจอด
ไม่ได้เคยลงเหรอ
อืม มันไม่ลง มันจะบินอยู่ข้างบนตลอด
ยิงก็ยิงไม่ถึงเราต้องใช้ปืนนะเนี่ยรู้สึก
จริง ๆ ตอนไปจับกับไอ้ ตืดๆนั่นน่ะ เรา โอ้โห กระตุกอะไรวะเนี่ย
พี่ว่าผมว่าพี่พี่ว่าพี่ว่าต้องยิงยิงข้างหลังอะยิงจากข้างหลังอะ
มันต้อง อ๋อ
ได้ไหม
ได้ เอาเลยเหรอ
โดนไหมเอาเลย แม่นแม่นหน่อย
เอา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 
นกนก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยนกนก นั่นไง ชิบหาย
เฮ้ยน้ำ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 
ไอ้ชิบหาย
จบ
เออ
เชี่ย
นั่นไงชิบหาย ไอ้ชิบหาย
ยิงจากข้างหลังนะครับ สุด สุดยอดเลย
แม่งเฮ้ยคลิปจะดีอยู่แล้ว เอาละครับก็เหนื่อยมากๆกว่าจะเอาตัวนกกลับมาได้
ตายเป็นสิบสิบรอบ
นะครับ เราเอารอบนี้ไดโนเสาร์ไปนะครับแต่บอกเลยว่าของเราหาไม่เจอจริงๆ เราต้องเสียพิงไปหนึ่งตัวนะครับสองตัวเลยเพื่อเอาไอ้ตัวนกเหี้ยมา นกคุยหวยนะครับตัวหนึ่ง
<laughs> แล้วแม่ง
เรามาเพื่อทำบ้านเพื่อขนนู่นขนนี่เพื่อล่านกนกยักษ์คิดอย่างนี้แล้วกันเสียไปสอง แลกกับหนึ่ง
อืม
เสีย power ranger เราไปอย่าไปจับใหม่ไม่เป็นไรครับอย่าไปเสียใจมัน มันยังไม่เป็นอะไรที่สำคัญในส่วนหนึ่งมันยังไม่มัน มันก็สำคัญแหละมันก็สำคัญกับเราแหละแต่คือแบบ มันทำไงได้อะนะพี่เนาะมันตายจริงอะเรายิงเราเราโง่กันเองอะเออยอมรับเลยพวกเราโง่
อืมใช่
นะครับยิงกันยิงกันแบบไม่โดนขานะแต่อยู่ดีก็หลับก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<chuckles> เออ
นะครับก็ เสียดายเสียดายเดี๋ยวเราก็คงไปจับ ตัวสีชมพูมาใหม่นะครับเราเสียดายมันมาก มองตรงว่าแบบแม่งเหมือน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 มันเหมือนอะไรพี่แบบความรู้สึกเหมือนเสียอะไรสักอย่างที่อยู่กับเราอ่ะเหมือนเหมือนเสียอารมณ์เหมือนเสียแฟนอ่ะอารมณ์เหมือนแบบแฟนบอกเลิกอ่ะอารมณ์นั้นเลยความรู้สึกในเกมก็จริงๆนะแม่งความรู้สึกแบบนั้นเลยครับแบบ
อืม
เหมือนเหมือนเราเสียแฟนอ่ะเออเหมือนแบบเสีย
อยู่ตั้งนาน
เสียคนรักอ่ะเออ
อยู่ๆมา อยู่ๆมาไป
มา part เดียว ตาย part นี้ ย้อมสีนกแม่งเลยพี่เรา เพื่อเป็นเอกลักษณ์
เออ อะไรอะไร
แต่อย่างน้อยก็ครบอ่ะ
อะไร อะไรขยับ
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคมาจอดเลย ตัวนี้คงไม่ตายง่ายนะครับ
หวังว่าจะไม่ตายนะ
ไม่ตายพาร์ทเดียวมา
เพราะคุณเหนื่อยที่จะไปจับ หลายรอบ
ตัวเดียวเนี่ย บินไปสองสามรอบสี่รอบมั้งรู้สึกรวมตายด้วย
เออ
นะครับ โอ้ยังไงเราก็รักคาโน่ที่สุดแล้วจริงๆรักไอแดงที่สุดแล้วแบบ เดี๋ยวเราพามันเลี้ยวแป๊บนึง ยอบพาเลี้ยวหน่อย โอเคเลี้ยวให้นกหน่อย
งานไงบินกันหมดแล้วอะ
ตายตาย ตายนก
เออ
อยู่นกก็ตายใช่ไหม นกตายนี่แบบ
พอเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อปิดพลัด
ปิดคลิปเลยอ่ะ
<laughs>
โหแม่งเล่นซะฝุ่นตลบแล้วแถวนี้ เฮ้ย
ผมว่า
ไอ้โบ๊ทของพัง
อะไรพี่ ของอะไรพัง
ตู้
ตู้อะไรพัง
นี่ไงหายไป
ใครเหยียบวะ
ไอ้พาราเซอร์เมื่อกี้อะแหละ อื้อหือ
โอเคครับบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดรับ ซับสะไคร้ นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ของพวกเรานะครับเดี๋ยว part หน้า
อุ้ย
เราจะไปขนเหล็กนะครับแล้วก็ทำเริ่มทำบ้านกันแล้วนะครับ โหแบบว่า part นี้แบบเสียเวลามาก นะครับขอโทษเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เสียพิงสองตัวไป นะครับ one pink กับ two pink นะครับ เหมือนแนว one piece กับ two piece นะพี่ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาน
ขอบคุณพี่ออมมากครับเจอ part หน้าครับจุ๊บ
ครับ ครับ อืมเอางัดงัดเอางัด
Yeah.